ใกล้ไปใกล้ไป
ใช่แล้วจะเดินทางแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
อย่าลืมซื้อขนมมาฝากนะ
ขอนแก่นขอนแก่นมีอะไร
เหมือนกันมีอะไรไดโนเสาร์
ไม่
มีอะไรบ้าง
หนูหนูก็
ไม่รู้
บ้านเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านเรามีอะไรบ้าง
ว่าเรามีอะไรบ้าง
บ้านหนูเหรอ
เออ
ขอนแก่น
อะไรเด็ดสุด
มีไดโนเสาร์
ไดโนเสา ร์
เขาโดนอุ้มไปแล้วนี่ฮะ
ไดโนเสาร์
ตอนแรกเขาโดนชนแขนขาหักป่ะ
มีไดโนเสาร์
คืออะไรไดโนเสาร์
น้องน้องคะ
ไดโนเสาร์อยู่เกาะกลาง อ๋อ เป็นไงอะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
อะไรนะคะ
ไดโนเสาร์คือ
มีไดโนเสาร์อยู่ทางเข้าแล้วรู้สึกโดนชนขาหัก
ซ่อมแล้วกลับไปล่าสุดซ่อมแล้ว
ล่าสุดรู้แค่เนี้ย <laughs> ล่าสุดรู้แค่เนี้ยตอนไปอ่ะ <laughs> โดนชนขาหักแล้วก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้อะไรแล้ว ชอบเสื้อมากเลยอ่ะ พออยู่ในกล้องแล้วมันวิบวับวิบวับพอเสื้อจริงๆ
อ่าพูดแล้วนะ
อย่า อย่า
อย่าหาทำพี่เพื่อน
อย่าหาทำ
มาได้
ช่วงนี้ตากแดดบ่อยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่อ่ะ
ใช่ไหมตากแดดบ่อยจริงๆด้วยอ่ะ
รอยนาฬิกาเลย
ค้ำเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำให้ความหล่อลดลงเลย
ใช่ จับไว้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 
เอาเอาไดโนเสาร์กินตัว
อะไรนะ
จับไว้ อย่าลืมไปถ่ายข้างไดโนเสาร์นะ จอดรถริมถนนปุ๊บเลยตรงทางเข้า
มันมันมันอยู่ทางเข้าเลยอะค่ะ
อยู่ทางเข้าค่ะ จะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเลย
แถวหน้าหน้าเซ็นทรัลไหม
เออ น่าจะแถวๆนั้นอ่ะ มีอยู่ น่าจะแถวนั้นมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไปถึงไปถึงแล้วจะโอ้ไดโนเสาร์
ไปกันไหมสิบโมงแล้ว
ไปอ่ะ
กี่โมง